เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้เราก็มาดูในแบบสวนน้ำนะครับ
มาเลย
ไปดูกันเลยอันนี้ก็เพิ่งเช้า
วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือ
อันนี้มีคนเข้ามาเล่นกับผมนะครับ เด็กข้างบ้านครับ
มัวอย่ามาเกียนอย่ามาเกียน
ไอ้นี่น่าจะเป็นรถขายอาหารนะครับ เอ้ยซื้อของข้าหน่อยเซ่เฮ้ยจะปล้นเหรอ
อุ้ยไม่เข้าเลยเลย
โอ้โหสวนน้ำตรงนั้นนะไปดูกันเลยครับ
กี้ตัดดิ
ไปไม่ทัน
ไปเลยเร็วเร็ว
เงียบ กี้รอ
เรากำลังจะไปแล้วครับเราบินไปเลยครับมือเราขั้นเทพครับพี่ เราขั้นเทพครับ
กี้รอฉันด้วยดิ
นี่เรากำลังบิน
แต่ผมไม่ทันเทพของเขาครับผมเดินเอาครับ
นี่ครับผมอยู่ข้างบนแล้วครับสวัสดีครับพี่
ไปครับ ไปกันเลย
รอผมด้วยครับรอผมด้วย
สระน้ำเนี่ยมันแปลกประหลาดมากมันคือสระน้ำที่อะไรก็ไม่รู้
กี้ชิมไปทางกี้อ่ะ
เฮ้ยต้องใช้
โอ้ไอเป
เดี๋ยวก่อน็นะครับพี่เดี๋ยวก่อน
ด ไอพวกนี้มันคือสตีฟ
ผมก็เฮ้ยกี้
เอ้ย เหมือนว่า
น้ำยาเป็นรูปน้ำมาไหนอะ
ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งดูก่อนนะครับ
ไหนอะน้ำยา
เผื่อมันมีอะไรน่าสนใจ ไอ้นี่ไม่เห็นน่าสนใจตรงไหนเลย ให้ดูด้วยนั่นด้วยแต่ผมเล่นมาเกือบหมดทุกอย่างแล้ว ยังไม่ได้มาตรวจได้ดีเลย
ไปไหนอะชินเป็นรูปน้ำอะ
คืออะไรก็ไม่รู้ครับ
ลูกน่ะบนสุดเลยน่ะตรงเนี้ย
ไปไหนอะ
นี่
บนสุดอันนี้ใช่ไหม รูปน้ำ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน
ไม่ใช่
มันเป็นห้องนอน แน่เลยนี่คือห้องเก็บ
กี้ก็บอกเขาได้ดีเราหลงทางแล้ว
ของ
เอ้ยกี้เอาอีชินไม่มีอะไรขึ้นเลย
ถ้าเกิดมีเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ ไอ้นี่เราจะเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่ห้องอาบน้ำส่วนไอ้นี่ที่กินข้าว
ไหนอ่ะ
ส่วนไอ้นี่ห้อง
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับมาหาผมหน่อยผมหลงทางแล้วพี่มาหาผมหน่อย
รับอาหารส่วนไอ้นี่ห้อง โต๊ะแดกข้าว ถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยส่วนไอ้นี่คือห้องเก็บของของเรานั่นแหละ
แม่ง เอา
ถ้าแล้วเราไปสนุกที่สวนน้ำกันต่อเลยยูฮู
สัตว์นี่ กี้มาหาหน่อยดิ
บัตตฟ้า แม่งนี่มันเป็นน้ำยาในการมองิ
ดูส ไอ้นี่มันคือสวนน้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับ
น้ำยาสีฟ้า
วิชึบชึบชึบแมน เร็วยิ่งกว่าบอกเป็ด
โอ้ย
มันจะกินยาไปถึงไหนวะเนี่ย
มัน
ผมจะลองเล่นแล้วเนาะไปกันเลย
กี้
What the fuck said fuck said
นี่ครับคราวนี้ ผมจะ มาลองเล่นบัตเตอร์เฮลครับ
ยูฮ
นี่คูรับ
กี้ฉันเห็นกี้แล้ว
เฮ้ยกี้เวลาตอนจบอ่ะ
เราไปต่อที่ไอ้นู่นกันเถอะครับ
นี่ครับผมกำลังจะไปแล้วครับโอ้โห
อีห่อ
ผมลอยแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าเป็นสองคนนี้เขาจะเรียนแบบผม
พี่ครับพี่ มาเล่นสามคนเพื่อนตายกันเลยเร็ว
ไปก่อนเลยนะครับวู้ฮู้
กูไปก่อนละ
โอ้ไม่เห็นสนุกเลยเนี่ย
เออไม่ค่อยช้าเลย
ไม่ว่าช้าแต่สนุ่ก
แม โอ้ยโอ้ยพี่ลอยแล้ว
เดี๋ยวอยู่ดีๆไอ้นี่มันโผล่มาจากไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันเขียนว่าเจเจ
เย่สวัสดีครับผมชื่อเจเจครับในช่องวิชแนล
กูกี้ชิโตลงไป
ผมชื่อเจเจนะครับในห้องวิชแนู
ด
ล
ไอ้นี่คือเป็นเหมือน
สวัสดี จำได้ไหมครับตอนนี้ผมรีวิวเกมไมค์คราฟอะไร
หัวสิงโต แต่ผมว่าไม่ใช่เป็นอาจจะเป็นปะการังอะไรสักอย่างนี่แหละ
เพื่อเอือตาย
ถ้านั้นเราก็ไป ดูกันเลย
ไอ้น้องนี่มันชื่อไอชินในช่อง
แล้วทางขึ้นมันอยู่ไหนเนี่ย
NPC นะครับ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ยังไม่ได้ลงมอด อะไรเลยเพราะว่ามันบ้าที่สุดเลยครับ
เฮ้ย
ในเกม
ไอเจนั่นแหละว่าที่สุดนะครับ
โอ้โหแม่งไอ้เหี้
ถ้าเกิดมีการแหลกก็
แม่โคตรกาก
ย
ขออภัยด้วยนะครับ
ขนาดสู้น้องก็ไม่ได้ครับ
มัวครับมัวครับไอ้นี่มันไอ้เกียนนะครับไอ้เกียน
ไอ้ดิมันไอ้บอสอะมันใช้ดาบมันชาร์จเลย
มัวครับใช้
ใช้ลอสมิลี่เลยธนูเนี่ยชาร์จเดียวกูตายเลย
มัวครับอย่ามาเกียนเลย
บอ
อะไรเนี่ย
ครับน้อง
สมากบอสมากบอส
อย่ามาเกียนเลยครับอย่ามาเกียนครับ
เรามาดูกันเลย
ขนาดเล่นดาบยังไม่สู้เลยครับเล่นดาบขี้หนีจะตาย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยใครวิ่งไปเนี่ยเอ้ย
กูเองค่ะ
สตีฟดาโก้
ฮ่าฮ่าขี้ตาโก
พี่ไม่ใช่สตีฟสักหน่อยพี่เป็นวันพีซ
ว้าที่มันอย่างเร็วครับ
โอ้โห
ใครรออยู่ข้างล่างวะ
สระน้ำนี้ห่วยแตก
โอ้ยแม่งหาเรื่องเหรอไอ้น้อง
ชูมือให้เลยฮู ฮูฮูทุบแป้งเลย
กี้เล่นเป็นท่อดีกว่าแบบเนี้ยแค่ทางเนี้ย
เล่นไป
นี่ครับพี่เอาเล่นสามคนเพื่อนตายกันเลยพี่เร็วมาดิสามคนเพื่อนตาย
แล้วเรามาดูไอ้นี่กัน อะไรเนี่ย ไอ้นี่มันได้จะลงทีละสองคนนั่นเนี่ย
เร็วสัก ไหนอ่ะพี่
ไม่เห็นสนุกเลยเชยมาก ห่วยแตกโว้ย
ไปก่อนนะ
เอ้ยกูไปเร็ว
ว้า
ไอชี้ดูพี่ก่อนพี่บินได้
เล่นท่อเลยว่ะ โอ้โห
แม่งเราออกจากแบบนี้กันเถอะ
เล่นได้ดีดีกว่า เราไปเข้าไปดูก่อน
บัตเตอร์ฟักตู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 
เฮ้ยมีสูงกว่านี้ด้วยเหรอแต่ไม่ไปหรอกเล่นนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยชิน
ไปกันเลยฮู้
เราชินมือชินดูเจดีกว่าเฮ้ยเจระเบิดเลยเหรอ
เหมือนว่า เครื่องน้องอีกแล้วข้างบ้านแบตเขาจะหมดนะครับ
เออฮ่าฮ่า
เพราะนั้นเราก็เหลือแค่สองคน นะครับ
ฮ่าฮ่า
แต่เพื่อนคนเดิมเขาระเบิดสวนน้ำไปเลยนะครับ
นี่ครับมาดูนี่ครับเหตุการณ์ในการปล้นธนาคาร ของโจร500 500
เดี๋ยวมันระเบิดสวนน้ำแล้ว what the fuck said
เจอระเบิดกันที่กี้จะมา
วัดเตอร์ โว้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 
ได้
ตรง
ถ้าแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบาย
นี่นะครับ มด
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ลืมกดไลค์
แชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย